สวัสดีค่ะ พบกับช่องสวนไม้คลายเหงาค่ะ มาเพื่อให้เพื่อนๆดูต้นไม้ดอกไม้ประดับบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆค่ะ เราก็เพิ่งรดน้ำไปค่ะ ชุ่มชื้นกันเลยนะคะ นี่พันดาวค่ะ ซูมดูใกล้ๆ นี่ อากาศยามเช้านี่ก็ดีนะคะ ลมโชยเบาๆ พอบอนสีได้น้ำเข้าไปนะคะ ใบเขาก็เต่งตึงค่ะ สวย นี่ เวลาเรารดน้ำนะคะ เราก็จะรดใบเขาด้วย เราใช้สายยางรดค่ะ ก็บีบเป็นน้ำฝอยนะคะ อย่าแรงมากนะ เดี๋ยวใบเขาจะช้ำ ถ้าน้ำบ้านใครนะคะ ปั๊มน้ำแรงก็ลดก๊อกลงหน่อยนะคะ ถ้าแรงจัดก็ไม่ดีกับบอนสีค่ะ ใบเขาจะช้ำนะคะ สวยมากเลย วันนี้นะคะมาตอบคำถามเพื่อนๆในคลิปของถุงเงินถุงทองค่ะ ที่ถามกันเข้ามาว่าทำยังไง ใบถึงไม่ช้ำ ไม่เป็นเชื้อรานะคะ เราเคยทำคลิปไป ก็มาตอบคลิปนี้แล้วกัน นี่ก็คือถุงเงินถุงทองของบ้านเราค่ะ นี่มีความเชื่อว่าปลูกแล้วจะเก็บเงินอยู่นะคะ ชื่อก็บอกแล้วค่ะ ถุงเงินถุงทองค่ะ ในถุงมีเงินมีทองนะคะ ไม่ใช่ถุงว่างเปล่า นี่ นี่นะคะ ใบจิ๋วก็มีค่ะ ปลายใบเขาจะเป็นถุงค่ะ สีก็จะเป็นสีเงินด้วยนะคะ ถุงเงินค่ะ แล้วก็มีถุงทองนี่ ใบสีทองค่ะ ลายสวยนะคะ นี่เป็นถุงค่ะ เป็นไม้ด่างที่ด่างแบบธรรมชาติสวยมากนะคะ เป็นลายศิลปะเนี่ย เหมือนเอาสีผสมนะคะ แล้วเขาก็ประมาณว่าสีน้ำอ่ะ เพื่อนๆเคยเรียนตอนประถมมัธยมต้นนะคะ จะรู้จักคือสีน้ำเนี่ย ระบายออกมานะคะ ช่วงยังไม่แห้งเนี่ย สีน้ำนั้นเวลาเขาผสมกันเขาจะได้สีแบบนี้ค่ะ นี่ ใครเลือกวิชาเรียนศิลปะนะคะ จะทำสีแบบนี้เป็นค่ะ ใช้สีน้ำนะคะ เนี่ยแล้วเขาจะออกมาสีนี้แต่เราจำไม่ได้อะเขาเรียกว่าลายแบบ ชื่ออะไรอะ เนาะนานมาแล้วอะค่ะ นี่มันลายศิลปะของแท้เลยนะคะ เนี่ยผสมลายใบออกมาแบบนี้เพื่อนๆมันจะมี สักกี่ชนิดนะคะที่ลายใบเขาจะกลมกลืนสวยงามแบบนี้ นี่ค่ะให้ดูใกล้ๆค่ะ สีเหลืองเนี่ย สี3ระดับเลยค่ะ ใครชอบนะคะก็ไปหาซื้อได้ราคาไม่แพงค่ะต้นเล็กก็ไม่ถึง100ส่วนวิธีการดูแลของเรานะคะ เราก็ให้ดินโปร่งหน่อยรดน้ำแล้วน้ำผ่านได้ดีน้ำไม่ขังค่ะ ก็จะใช้ใบก้ามปูค่ะ ส่วนใบที่จะแก้ไขเรื่องใบ ไหม้นะคะ เราจะมีถ่านใส่นี่เราใส่ไว้นานแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็น ถ่ายให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมคะ ขี้เถ้าถ่านค่ะเม็ดถ่านยังอยู่เลยนะคะไม่ได้โม้แล้วก็จะมีปุ๋ยออสโมโคส เนี่ย เพราะว่าถ่านนะคะเขามีฤทธิ์เป็นด่าง เขาจะแก้พวกเชื้อรา แล้วเราก็ใช้น้ำปูนใสค่ะอัตราส่วน1:1นะคะ ในการลดใบด้วยค่ะ ทำทุกอย่างแล้วนะคะที่ใน YouTube เขาแนะนำ นะคะ แต่มันก็เป็นอยู่ค่ะนี่ให้ดูค่ะโชว์เลย ไม่รู้ว่ามันเป็นเชื้อราหรือใบไหม้ แต่เราก็ได้เข้าไปศึกษานะคะใน Google เราก็เปิดดูเขาบอกว่า ในส่วนที่เป็นใบขาวแบบนี้ เนื่องจากเขาเป็นไม้ด่างค่ะ เขาก็ไม่สามารถสร้างคลอโรฟิลล์ได้เหมือนใบสี เขียวสีเหลืองแบบนี้นะคะ เนี่ย ข้อเสียของใบไม้ที่เป็นสีขาวเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ขนาดย้ายเข้ามาในร่มแล้วนะเพื่อนๆนี่ค่ะอยู่ในลำไรแบบนี้ค่ะ เขาก็ยังเป็นอยู่ เป็นธรรมชาติของเขาค่ะ เราก็ ใช้ทุกวิธีแล้วนะคะนี้ก็ต้องทำใจ เพราะว่าถ้าเป็นเชื้อราเนี่ยใบอื่นก็น่าจะเป็นด้วย อย่างสีเหลืองนี่ไม่เป็นอะไรเลยค่ะไม่เคยไหม้ไม่เคยเหี่ยวนะคะเพราะว่าใบเขาไม่มีสีขาวค่ะ เขาสามารถสร้างคลอโรฟิลล์ให้ใบได้สวยงดงามได้นะคะ แต่ที่เราต้องดูเรื่องดิน เรื่องเชื้อรานะคะเพื่อป้องกันทำให้เขาได้ สวยงามต้นเติบโตกิ่งก้านแข็งแรงนะคะ เพื่อลดปัญหาแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ใบไหม้น้อยลงค่ะ ถ้าเราปล่อยทิ้งๆขว้างๆมันก็ยิ่งเหมือนซ้ำเติมนะคะ สรุปเราก็ตอบให้นะคะว่ายังไงก็ต้องมีรอยช้ำรอยไหม้อยู่ดีค่ะ นี่ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ดูพาไปดูนี่ค่ะ อันนี้เป็นบอนสีนพเก้าซึ่งมีใบสีขาวเหมือนกัน ในส่วนที่เป็นสีขาวนี่ค่ะ ไหม้เหมือนกัน เราก็เคยไม่ได้ลดใบนะคะ เวลาลดน้ำเนี่ยเขาก็แนะนำว่าอย่าลดใบ ถึงจะไม่ลดใบมันก็เป็นอยู่ดีค่ะ เราเว้นต้นที่เป็นใบขาวไว้มันก็เป็นอยู่ดีนะคะ อ้าวสรุปแล้วก็ต้องทำใจนะคะ ใบไม้สีขาวแบบนี้ เขาสร้างคลอโรฟิล เหมือนสีอื่นๆไม่ได้ดู อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ นี่ไม่มีรอยไหม้เลยค่ะ เหลืองเขียวแดงนี่ไม่มีปัญหา อ้าวแล้วนี่คือเกาะเกร็ดค่ะ ในส่วนที่เป็นสีขาว ไหม้เหมือนกันค่ะ ต้นนี้อยู่ในร่มนะคะลำไรแสงนิดเดียวเองค่ะ เขาก็ไหม้ มันเป็นธรรมชาติของใบขาวค่ะ เนี่ยค่ะ สีเหลืองไม่เป็นไรค่ะ เฉพาะสีขาวนะคะ ถ้าเป็นโรคเชื้อราเนี่ยเขาจะต้องกินทั้ง ดงเนี่ยค่ะ ใบเขาจะเป็นฝ้าทั้งทุกต้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นเลือกเฉพาะสีขาว ก็ตอบคำถามแล้วนะคะ วิธีดูแลก็คืออย่างที่บอกไป แต่มันก็ยังพอ มีอยู่ค่ะ ต้องทำใจนะคะกับธรรมชาติที่เขาสร้างมาแบบนี้ สำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันในคลิปต่อไปนะคะ เราก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญค่ะ ไม่มีความรู้อะไรมากมาย สงสัยอะไรก็เข้า YouTube เปิดดูใน Google เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เลี้ยงกันไป นี่พองามสวยแล้วก็มาบอกเคล็ดลับกันนะคะ แชร์กันเข้ามาค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยงต้นไม้แล้วมีวิธี การเลี้ยงแบบไหนนะคะ ก็ให้ข้อมูลได้ค่ะ แบ่งปันความรู้กันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย